สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ HONGFEI สาระเรื่องพืชนะ วันนี้พบกับผมอยู่ไร่อยู่นาตามเดิมนะ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ จะพาพี่น้องไปดู การถนอมมะกอกนะครับ พี่น้องรู้จักต้นมะกอกไหมครับ ต้นมะกอกในประเทศไทยเรามีเยอะนะ แต่การถนอมบางท่านก็จะดองนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ดองนะครับ เพราะดองมันจะเสียรสชาติของมะกอกไปนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะแนะนำวิธีนะครับที่พี่น้อง จะ สามารถเก็บมะกอกไว้กินได้ข้ามปีเลยนะครับ จะทานได้นานนะครับ แล้วก็รสชาติก็เหมือนเดิมไม่เสียเลยนะครับ บางท่านก็รู้จักนะ บางท่านก็ไม่รู้จักนะครับ ถ้าพี่น้องรู้จักผมคิดว่าประมาณ 95% นะครับ จะรู้จัก การทำสูตรนี้นะครับ แต่อีก 5% บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่า สูตรนี้ทำยังไงไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือต้นมะกอกอยู่ข้างเถียงนาผมเองนะครับ นี่เลยนะครับ ต้นมะกอกเนาะ นี่นะ มันจะมีลูกอยู่นะครับ นี่นะ ลูก มีอยู่ลูกนึงนะครับ ยังไม่ตกเนาะ มาดูวานวิธีทำกันนะครับ วิธีนะครับเราสามารถนะครับ ไป เก็บ มะกอกนะครับ ตามดินนะครับ มันหล่นเติมตามพื้นอย่างนี้นะครับ เราไปเก็บมานะครับ จะเอาเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 10 โล 20 โล 30 โลได้หมดนะครับ เราไปเก็บมาแล้วนะครับ อันนี้คือมะกอกยังดิบๆยังสุกแล้วนะครับ มะกอกที่สุกแล้วมันก็จะหล่นลงมานะครับ แล้วก็จะเหลือเปลือกให้เรานะ ไปดูนะครับว่าผมทำยังไง ผม ถึงบอกว่าพี่น้องวิธีนี้นะครับ มันดีนะ เราให้นำมะกอกนี้นะครับมานะครับ อันนี้ผมตากไว้ฝาโอ่งผมนะครับ จะพาพี่น้องไปดู ผมทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ผมตากไว้ที่ฝาโอ่งผม นะ นี่เลยนะครับ ให้เรานะครับ เลาะเปลือกมะกอกนี่แหละครับ ใช้มีดเลาะออกนะครับ เลาะออกอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะ ใช้มีดเลาะเปลือกออกอย่างนี้นะครับ ให้นำเนาะ นำเมล็ดของเขานะครับ นี่ข้างในอย่างนี้นะครับ อันนี้นำไปทิ้งได้นะครับ เมล็ดนี่นะครับ เอาแต่เปลือกนะครับ ใช้มีดเลาะเอานะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ เลาะเอาได้แต่เปลือกนะ แล้วนำมานะครับ ตากแดดนะครับ มาตากแดดไว้นะครับ ใส่กระด้งก็ได้นะครับ พี่น้องมีภาชนะอะไรนะครับ เลาะออกมาแล้วก็มาตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้สัก ถ้าแดดแรงๆนะครับ ตากไว้สัก3แดดนะครับ3แดดเลย ถ้าแดดแรงๆนะครับ ให้ตากไว้สัก3แดดนะ แล้วนะครับ ตากเสร็จนะครับ แห้ง อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ให้นำภาชนะนะครับ อันนี้ภาชนะข้างนอกไม่สะอาดนะ แต่ข้างในผมล้างแล้ว นำภาชนะที่อากาศเข้าไม่ได้นะครับ หรือเป็นนะครับ นี่เลยกระปุกขนมอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ นำมาแล้วก็เก็บไว้นี่นะครับ เราก็กำนะครับ ทำอย่างนี้เนาะนะครับ อันนี้พอแล้วนะครับ แห้งเท่านี้พอแล้วนะครับ หรือพี่น้องจะตากแห้งกว่านี้ก็ได้นะครับ ตากสัก5 แดดหรืออาทิตย์หนึ่งตากได้หมดนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของพี่น้องนะ ถ้ามันไม่ชื้นนะครับ ตากแล้วมันไม่ชื้นนะครับ เราสามารถเก็บได้นะครับ เก็บเข้ากระติบไว้นะ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่นะภาชนะไว้อย่างนี้เลย เราได้กินข้ามปีแน่นอนนะครับ กินข้ามปีเลยถึงหน้าแล้งหน้าฝนนั่นนะครับ ก็นำมาทานได้ ทานยังไงนะครับ ผมจะบอกวิธีนะครับ มันจะไม่เสียรสชาติเลยนะครับ เรานะครับสามารถนำนะครับสัก2 ถึง 3 ชิ้นนะครับ เวลาเราใส่ส้มตำนะครับ ทิ้งลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยในส้มตำนะครับ น้ำจากส้มตำน้ำจากปลาร้าน้ำจากน้ำปลานะครับ จะไปละลายนะครับ ความเปรี้ยวอยู่ที่ติดอยู่กับเปลือกของมะกอกนี่แหละครับ ทำให้เปรี้ยวรสชาติยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนถ้าเราไปดองนะครับ มันจะมีรสชาติที่เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ไม่เหมือนมะกอกนะครับ เพราะมะกอกดองมันจะไม่อร่อยเท่ามะกอกสดนะครับ หรือมะกอกตากแห้งนะครับ เรานำมาตากแห้งนี้จะดีที่สุดเลยนะมะกอกตากแห้งนะครับ ทำไว้นะครับได้กินข้ามปีเลยนะ อันนี้มะกอกตากแห้งนี้มันง่ายที่สุดเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีพื้นบ้านแบบบ้านๆของเรานะครับ วิถีคนอีสานบ้านเราพ่อแม่พาเราทำอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่น้องชอบนะ ถ้าพี่น้อง อยากใส่ลาบใส่อะไรนะครับ เวลามะกอก แห้งๆนี่แหละครับ โดนน้ำร้อน หรือเวลาเราคนใส่ลาบนะเดินน้ำความเปรี้ยวมันจะออกจากเปลือกของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ พี่น้องไม่ต้องคิด มากเลยว่ามันจะไม่เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวแน่นอนนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้คนหมู่มากเลยนะครับ เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวิธีถนอมมะกอกให้กินได้ข้ามปีนะครับขอบคุณครับ